ว่าซั่นนะ หาเว้าเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Imaṃ.
Imaṃ.
Suppabyañjana.
Suppabyañjana.
Sampannaṃ.
Sampannaṃ.
Sālīnaṃ.
Sālīnaṃ.
Bhojanānaṃ.
Bhojanānaṃ.
Udakaṃ varaṃ.
Udakaṃ varaṃ.
Buddhassa.
Buddhassa.
Pūjema.
Pūjema.
Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านภิกษุสงฆ์
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์
ขอท่านภิกษุสงฆ์
ขอท่านพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
จงได้รับ ส่วนบุญ
ส่วนบุญ ส่วนกุศล
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ภูมิสถานเจ้าที่
ภูมิสถานเจ้าที่
จงได้รับ
จงได้รับ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ ส่วนกุศล
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนานเทอญ อนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคน คันบ่ลืมดอก คือสิใส่บาตรแล้วมา <laughs> นั่ง ลูกไผ่
ต่อไปก็ขอประทาน ท่านผู้ใหญ่มีหยังก็ขอชี้แจงครับ ครับ ที่นั่ง ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เสน่ห์ พงศิลา ก็จะนำกล่าวมา คณะกรรมการที่สำนักสงฆ์ ทำเอาที่
ตาไปเรื่อย คุยตาไปเรื่อย ลุก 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 ลุก
ค่ะ เดี๋ยวให้ วันนี้มาทำบุญแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ทำบุญรวมญาติด้วยนะคะ ทำบุญ 15 ค่ำ พรุ่งนี้สงกรานต์ก็จะเป็นอีกวัดใหญ่ ที่หมู่บ้านนี้มีสองวัด วันนี้ที่นี่ทำก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ก็วัดใหญ่ มีหมอลำพร้อมได้มื้ออื่น
ครับ ขอนมัสการครับ ท่านพระอาจารย์เลื่อนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่เคารพทุกท่านครับ ครับ ในช่วงนี้เนาะครับเนาะครับ ก็ในช่วงเทศกาลครับ ปีใหม่ไทยครับ ในฐานะว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ผมก็จะขออนุญาตครับ